นี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้มาถึงนี่แล้วเนี่ยรับรองว่าพวกเรามีโชว์ดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับทุกๆคนนะทั้งแฟนคลับของ
ใช่ค่ะ ใช่ครับ
แม็กนะครับแฟนคลับของ แฟนคลับของเอม เอาแฟนคลับของเจ้าโอ แฟนคลับของซันนี่ ตอนแรกแอบกลัวในใจถ้าพูดชื่อซันนี่ไม่เก็บเสียงเบาสุดหรือเปล่าวะ
ไอ้ก่อนอื่นเรามาสวัสดีอีกรอบดีกว่า
ใช่ค่ะยังไม่ได้สวัสดีกันแบบเป็นทางการเลย วันนี้นะคะพวกเราก็ขอสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คอนเสิร์ตนี้ไม่รู้ว่าตอนผู้จัดนึกเนี่ยกำลังหิวพิซซ่าอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมคะเจ้า
ทำไมอ่ะ
11 12พอดีเลย
อ๋อ มันมี V11 เอ้ย V11 นะฮะกับ V12 อยู่
ใช่ค่ะ
ไหนใคร V12 บ้างครับ
หนู
นี่ครับสองคนนี้และ
แต่ว่าเป็นการจับคู่มาอย่างลงตัวนะทำไมคะเพราะสองคนนี้เขาไม่เคยไปยืนปากเหวเลยพี่ซันนี่
ทำไมอ่ะ อ้าว งั้นกระเถิบไปอยู่ด้วยกันเลย
มันไม่แฟร์เลยอ่ะมันไม่แฟร์เลยนาย
เราเป็น V11 เหมือนกันเรายืนปากเหวประจำ
ใช่ ประจำนะ ก็อย่างหนูก็สองรอบนะ
โอ้ยพี่มากกว่านั้นเยอะ
เราอย่าไปพูดถึงมัน
โอเคครับ
แต่เราอยากจะทำให้สองคนนี้เท่าเทียมกับเราพี่ซันนี่
อ๋อ เราจะทำให้เขารู้ว่าถ้ายืนปากเหวแล้วมันจะเป็นอย่างไร
ทำอะไรคะ
ทำอะไรกับเราอ่ะ
ใช่ไหมเอ้ยงั้นขอเชิญด้านหน้าเลยครับ
ใช่
นี่เราเอาจริงๆใช่ไหม
เอาจริงใช่ไหมคะ
เอาจริงๆครับ
เอาจริงสิพี่คิดว่าโกหกแล้วเนี่ยเดินไป
โอเคค่ะ
ถ้าคุณยังไม่อยู่ในบรรยากาศนั้นนะผมจะอิจฉาคุณมากๆผมอยากจะเลิกอิจฉาคุณนะบัดนี้
ต้องให้มี
คุณจะต้องอยู่ตรงนั้นเจ้าเรามาอยู่ข้างๆเขา เราจะดูสีหน้าเขาใกล้ๆ
เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ตอนที่เขา ต้องประสบพบเจอกับความรู้สึกแบบเรา
ใช่แล้ว เขาจะรู้สึกอย่างไร
ขอดนตรีหน่อยครับ คุณผู้ชมครับ นักล่าฝันเหล่านี้ เดินทางมาสู่จุดที่เรียกว่า ปากเหว
มันจะซึ้งอยู่แล้วพี่อีกนิดนึง
พวกเขาทำตามความฝันมาอย่างมั่นอกมั่นใจเต็มไปด้วยกำลังใจสม่ำเสมอแต่วันนี้ ความรักที่มวลชนมีต่อพวกเขา มันน้อยลงจริงๆครับ
เดี๋ยวอย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
เอาละ มันเลยทำให้เขาต้องมายืนถึงจุดนี้และจะมีคนเดียวเท่านั้น ที่จะต้องลากกระเป๋าออกจากบ้าน AF ไป
ยังไม่ร้องจะไปแล้วเหรอเนี่ยต้องไปแล้ว
และวีที่ต้องออกจากบ้านในวีคนี้ก็คือ
อุ้ย11ค่ะ
เดี๋ยวทำไมที่เราซ้อมมันไม่ใช่อย่างนี้วะพี่ซาลี่
พี่ว่านะเราโดนมันเล่นแล้ว มันไปตกลงกันตอนไหนวะ แหม เราไม่
ก็พอขำๆขำๆไป
ขำๆไม่เป็นไรคือมันมากลับมาที่เวทีใหญ่กันก่อน
ไม่น่าเล่นตัวเองเลยเว้ย
<laughs> ความรู้สึกนี้นะครับแหมผมว่าหลายคนคงไม่มีทางได้รู้สึกเอาเป็นว่าAF หลายคนเนี่ยที่ไม่เคยมายืนจุดนี้เนี่ยไม่เข้าใจหรอกนะหัวอกคนจะแพ้อย่างเราเนี่ยนะเราพยายามแล้วอยากให้เขารู้สึกอย่างเราบ้างนะถึง
ใช่ใช่
ไม่แต่ตอนนั้นนะยอมรับเลยว่าถ้าคิดว่านะ
จะไม่มีทางก็ตาม
ค่ะ
ถ้ายืนแล้วคงไม่ได้อยู่ต่อถ้าได้ยืนครั้งแรก
ทำไมฮะ
ยืนแล้ว
แล้วคงไปเลย
อ๋อไปเลย โอเคจริงๆลองยืนดูก็ดีนะ
ไม่เอา